นี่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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยขุดรูลงไปแล้ว โอ้โหเฮ้ยมันขึ้นเรือใหญ่กันไปเร็วไปเร็วกำลังกัดกันเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้งกิ้งแล้วแตกวง ตรงนี้เราอยู่ที่หาดห้วยยางนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ ชายหาดอายามเย็นแล้วนะมันก็ออกจะมืดๆนิดนึง <laughs> น้องภพวิ่งหนี วิ่งหนีคลื่น อ๋อนี่มีสะพานปลาสะพานตกหมึกตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาตกหมึกกันเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะแม่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปตกหมึกกันเนาะ โอ้แล้วไม่รู้มันจะมีปลาหมึกยักษ์อะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย ยักษ์ก็ดีเลยเราเอามาจิ้มวาซาบิกินเนาะมามาเนาะโอ้โหมันเลยน้องภพสนุกใหญ่เลย ชื่นใจได้รับลมทะเลนะฮะฮะ ปลาเหรออุ้ยอ๋อปลาเล็กปลาน้อยอ่ะ ปลาซิวปลาสร้อยไม่รู้มันเรียกปลาอะไรปลากระตัก <laughs> มั่วไปเลยป๊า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 น้องภพเห็นเรือเรือประมงไหมกลางทะเลน่ะ เออเรือประมงเรือกอและ อ้าวนู่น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 มาแล้วมาแล้วเรือใหญ่เรือใหญ่เดินทะเลอะเรือโอ้โหสวยมากเลยโอ้โหเฮ้ยไปขึ้นเรือใหญ่กันไปเร็วไปเร็วโอ้โหไปขึ้นเรือใหญ่ไปขึ้นเรือใหญ่ เออ <laughs> อ้าวจะไปไหมลูกกลัวขึ้นโอ้ไปขึ้นเรือไปขึ้นเรือกัน มาไปขึ้นเรือกัน <laughs> กลัวกลัว ยังไม่ต้องเรือแล้วแค่คลื่นเนี่ยวิ่งหนีละ โอ้โหดูลมทะเลสิคะทุกคนสู้โอ้โหคลื่นซัด นี่ปูเหรอเจอปูเหรอลูก โอ้ไม่เจอแฮว <laughs> อ๋อจินตนาการเหรอลูก <laughs> น้องภพวิ่งหนีขึ้น เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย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 นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันก็ปูเสฉวนตะเกียนั่นแหละอุ้ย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 นี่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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยขุดรูลงไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยขุดรูลงไปแล้วเออมันแอบซ่อนตัวเองไว้ โอ้ลมซัดมาแล้วซัดมาแล้วเออ สู้หายหายไปไหนแล้วน่ะ เอาที่เก่าอยู่ที่เก่าโอ้ยทีนี้หายแน่ หายแน่ป่ะเนี่ย โอ้โหยังอยู่เลยโอ้ น้ำซัดแรงยังอยู่เลย <laughs> เออเก่งเนาะไอ้พวกนี้โอ้ยนี่เจอสองตัวเลยกำลังกัดกันเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ้งกิ้งแล้วแตกวง คลื่นซัดมาธรรมชาตินะคะควรจะไว้ที่นี่แหละเราไม่ควรจะไปเก็บมันไปเลี้ยงไปอะไรทั้งนั้นน่ะ เอาไปดูไปอะไรไม่ได้เดี๋ยวมันตาย ไปเลี้ยงไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้อยู่ในน้ำประปาเราได้นะคะมันต้องอยู่ในทะเลและนอกธรรมชาติด้วย จะไปเก็บน้ำทะเลไปไม่ได้มันก็เน่านะ
ตอนเป็นเด็กอะเคยมีคนเข้าไปขายหน้าโรงเรียน
เออจริงจริงนะโรงเรียนแม่ก็เคยมีตอนเด็กๆปูเสฉวนแล้วพวกเราเข้าใจว่าเฮ้ยเอาน้ำไปหย่อนน้ำประปาเงี้ยตายหมดเลย
ใช่ ใช่
อย่างนี้เลยทะเลจริงๆนี่มันถึงจะอยู่ได้ ให้มันอยู่ธรรมชาติดีแล้วนะคะ
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.